ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่กกตเนี่ยเขาออกใบเหลือง ใบส้ม ใบดำหรือใบแดงให้กับผู้ที่สมัครรับเลือกตั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใบเหลืองใบส้ม ใบแดง ใบดำเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไร และมีผลกับผู้สมัครรับเลือกตั้งอย่างไรนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร และอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรา คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวัน เพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ ครับสำหรับการดำเนินการ กรณีการเลือกตั้งเนี่ยมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมเนี่ยก่อนการประกาศผลการเลือกตั้งกกต.ก็มีอำนาจนะครับที่จะให้ใบเหลืองหรือใบส้มนะครับและคำสั่งของกกต.เนี่ยก็ให้เป็นที่สุดนะครับใบเหลืองเนี่ย ก็เป็นการสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับส่วนใบส้มเนี่ยเป็นการสั่งระงับสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งไว้เป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลาไม่เกิน1ปีนะครับเมื่อกกต.มีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่นะครับโดยเป็นใบเหลืองเนี่ยนะครับหรือมีคำสั่งระงับสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งไว้เป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลาไม่เกิน1ปีหรือใบส้มเนี่ยให้กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์เพื่อพิจารณาเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งต่อไปนะครับนี่ก็คือในเรื่องของใบเหลืองและใบส้มนะครับใบเหลืองเนี่ยเป็นการสั่งให้เลือกตั้งใหม่ใบส้มก็คือเป็นการสั่งระงับสิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้งไว้เป็นการชั่วคราวไม่เกิน1ปีนะครับและหลังจากการประกาศผลเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับ กกต.ก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์เพื่อพิจารณาให้ใบดำหรือใบแดงนะครับใบดำก็คือเป็นการเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งนะครับใบแดงก็หมายถึงการเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลา10ปีนะครับและนี่ก็คือสาระความรู้ในเรื่องของใบเหลืองใบส้มใบดำและก็ใบแดงที่กกต.มีอำนาจจะออกคำสั่งได้นะครับและก็ให้ถือเป็นที่สุดด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ